สวัสดีจ้าพี่น้อง อยู่เดนมาร์กหิมะตกอีกแล้วจ้าที่จริงหน้านี้มันเป็นหน้าไอ้ฤดูใบไม้ผลิของเดนมาร์กเนาะจ้าที่จริงมันบ่น่าจะตกแล้ว แต่ว่ามันอาจจะตก <laughs> สุดท้ายปีที่แล้วก็เข้าหน้ากำลังสิเข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิมื้อแรกพอดีหิมะแบบมาแบบอย่างขนาดเลยวันนี้ก็หิมะมาจ้ะเต็มเลยหิมะมื้อนี้ เกือบจะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะจ้ะเป็นฤดูใบไม้ผลิแต่ว่าคันแม่นบ้านเราคือสิแม่นฝนสั่งลาเนาะใกล้สิสิ้นฤดู <laughs> ขาวเต็มเลยจ้ะเดนมาร์กฤดูใบไม้ผลิแต่ว่าหิมะมาจ้ะหนาวหนาวมากับความสวยงามแต่ว่าแฮ่งหนาวจ้ะสวยแบบสวยสวยแบบโหด จอดรถพี่น้องเอ้ยเห็นมันมืดคักหลายถ่ายเอาเบิ่งอันอยู่ในรถอยู่ถ่ายอันอยู่นี่เป็นในหม้องเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือบ้านเราล่ะจ้ะแต่ว่าเขาเจ้าเอาไว้ถ้าปลูกอันมันฝรั่งปลูกไอ้ผักบ้านเขาเนาะเป็นพวกไอ้ต้นดอกน้ำมันจ้ะพู้นน่ะขาวไปหมดพู้นน่ะมืดไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ในรถแนมหยังก็สิบ่เห็นหน้ารถพู้นน่ะตกแรงหิมะก็ได้อันนี้สิเข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิแต่ว่าหิมะพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะนั่งอยู่ในรถถ่ายเอาในรถจอดข้างทางมันมืดหลายนี่พี่น้องเอ้ยงามงามตอนนี้ตกแรงคักมีแต่อันใหญ่ๆหิมะตกแรงตอนนี้ดูจ้ะออกมานอกรถแล้วงามคักเป็นคือจั่งปุยนุ่นเลยจ้ะเป็นคือปุยนุ่นบ้านเราเลยเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งอีกทางหนึ่งเนาะโอ้ยพุ่นน่ะตกแรงพี่น้องเอ้ยแต่ว่างามโคตรงามขนาดเลยขาวเบิดหัวงามคือจั่งบักนุ่นคือจั่งปุ๋ยบักนุ่นเอ่อบักนุ่นบ้านเราเวลาเพิ่นสิเฮ็ดนั่นมันปุยเป็นปุยออกเนาะงามงามงามโอ้ยกลับกล้องให้เบิ่งอีกด้านหนึ่งงามขนาดโอ้ยงามงามพู้นน่ะตกแรงคักพี่น้องอื้อตกคักตกแน่พู้นน่ะเดนมาร์ก <laughs> ฤดูใบไม้ผลิหิมะหลงฤดูพี่น้องเอ้ย